ขับรถจะไม่ได้หรอกลูกเห็บเม็ดเบ้อเร่อเลย ดูร่วงเลย จะแตกไหมเนี่ย ลูกเห็บตกไปรถจะแตกไหมเนี่ย
จะดูลูกเห็บไม่ได้ดู
ตื่นเต้น ป้าดูหนูไม่ชอบป้า มันไม่ใหญ่ขนาดนั้น
อ๋อลูกใหญ่ไหม
ก็ประมาณเท่าปลายนิ้วก้อย
ถ้าปลายนิ้วก้อย
ครับ
ตกนานไหม
ก็ สัก10 นาทีประมาณครับ
10นาที แล้วก็หยุดเลย
ครับ